สวัสดีครับผม M Sat System นะครับวันนี้มี แบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะเพิ่งมาใหม่เลยนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับสำหรับจักรยานไฟฟ้า2ล้อ และ3ล้อนะฮะที่มี กำลังโวลต์เท่ากันนะฮะก็คือ48โวลต์15แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะบรรจุมาในเคสเหล็กเลย มีหูหิ้วให้เรียบร้อยเลยนะครับ หิ้ว นะเบาๆนะหิ้วไปไหนก็ได้นะเอาไปชาร์จบนห้องก็ได้นะครับ ในแบตเตอรี่ตัวนี้มีวงจร BMS นะครับ วงจร BMS เนี่ยจะเป็นวงจรที่ ช่วย balance แบตเตอรี่นะฮะ ช่วย balance เซลล์ฮะ ช่วย balance เซลล์แล้วก็ช่วยตัดกระแสออกจากวงจรชาร์จเมื่อ แบตเตอรี่ชาร์จเต็มนะฮะ ช่วยยืดอายุในการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ดูขนาดของแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะ และเปรียบเทียบกับแบบ ตะกั่วกรดแบบเก่านะฮะ ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย จะอยู่ในเคสเหล็กนะฮะมีหูหิ้วมาให้พร้อมเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ย จะมาเป็นก้อนนะครับ ก้อนละ12โวลต์4ก้อนก็48โวลต์นะฮะในขณะที่แบตลิเธียมเนี่ย ก็คือกล่องเดียว48โวลต์เลยนะฮะ แบตเตอรี่ที่เป็นตะกั่วกรดเนี่ยก็จะอยู่ในกล่อง ที่มีหูหิ้วสีดำนะฮะ ซึ่ง จะมีเพียงรุ่น STD 1 และ 2 เท่านั้นนะฮะที่เป็นกล่องแบบนี้นะฮะ ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยก็จะ จัดเรียงแบบ เข้าไปในตามเข้าไปที่ตัวรถเลยนะครับ นะฮะถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมก็จะสะดวกนะฮะ และน้ำหนักเบานะครับ มาดูน้ำหนักกันนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยก็จะหนักอยู่ก้อนหนึ่ง 5.826 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูแบตเตอรี่ แบบตะกั่วกรดนะฮะแบบตะกั่วกรดก็จะ1ลูกนั้นอยู่ที่ 4.040 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะฮะ4ลูกนะครับอันนี้3ลูกอยู่นะครับ 11.9 ตอนนี้ใส่เข้าไป4ลูกนะฮะ4ลูกจะอยู่ที่16กิโลนะครับ คลิปหน้านะฮะเรามาทดสอบเอาแบตลิเธียมเนี่ยนะฮะ ใช้งานดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ